สาธุพุทโธสัพพัญยุตยาโน อิตสะอานุภาเวนะ เทโววัสตุการอาเท พระอัคนี เทวราช เรือง จุดเทียนชัยประจำ
ครับถวายการต้อนรับหลวงปู่ฮกวัดมาบลำบิดอายุ ครับท่านต่อไปคุณมาโนชคุณสุนีจิระเป็นศิษย์สายตรงหลวงพ่อเริ่มแห่งวัด อยู่ไหมจ๊ะ คุณประพลพัฒน์ณัฐดุลพานิชนะครับผู้ใหญ่ปี คุณสมจิต คนสำโรงคุณเพลินพิษส่วนที่เพราะว่าถ้าจะเรียกทีละคนจุดทีละคนก็จะช้านะครับ ท่านไหนจุดเสร็จแล้วเรียน ใส่ครบหรือยังคุณพี่ นำปัจจัยใส่ลงชีวิตของเราทุกท่านยกพานกำนนขึ้นเหนือศีรษะภาวนาหายทุกข์หายโศก
หลวงปู่ทวดนะครับ จุดแช่น้ำมนต์นะครับแห่งวัดเนินตองนะครับ อันนี้พระอาจารย์นะครับ ได้เมตตาของขวัญนะครับน้ำใจนะครับแทน